มาต่อกันที่ชูวิทย์รายวันครับคุณผู้ชมครับล่าสุดคุณชูวิทย์ไม่ได้พูดถึงเว็บพนันออนไลน์ครับแต่พูดถึงนโยบายกัญชาเสรีคุณชูวิทย์โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุถึงกัญชาเสรีบอกว่าให้หมอนำเสนอแต่ข้อดีๆทั้งนั้นครับไม่พูดถึงเลยเรื่องของข้อเสียโดยระบุบอกว่าถ้าหากว่าดีจริงเนี่ยนะครับช่วยบอกให้หมอให้พยาบาลให้เจ้าหน้าที่ออกมาพีโชว์หน่อยครับ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองนะครับได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่ากัญชาเหรียญสองด้าน สนองกิเลสพรรคภูมิใจไทยฟังหมอออกมาบอกว่ากัญชาดีเหมาะสำหรับคนคลื่นไส้อาเจียนประสาทวิตกกังวลและอัลไซเมอร์ซึ่งไม่เคยเถียงว่าไม่มีด้านดีแต่โทษต่อสุขภาพและสังคมก็มีเช่นกันประกาศแต่ประโยชน์แต่ไม่บอกโทษและปัญหาใหญ่คือการควบคุมการปลูกปล่อยให้ขายสเปะสปะแล้วโยนให้ตำรวจทำหน้าที่ทั้งที่มีงานอาชญากรรมเนี่ยสารพัด นายชูวิทย์กล่าวอีกครับว่านโยบายพรรคภูมิใจไทยที่เจ้ากระทรวงเอาแต่ข้อดีมาอวดอ้างลักไก่ใช้กฎกระทรวงแต่ไม่ผ่านสภาเพื่อเร่งรัดเอาไว้หาเสียงหากดีทางการแพทย์ก็ให้แพทย์กับเภสัชกรสั่งจ่ายในโรงพยาบาลเหมือนฝิ่นหรือนโยบายต่อไปเป็นฝิ่นเสรีทางการแพทย์ แค่คิดก็สยองแล้ว เคยสำรวจถึงผลกระทบต่อสังคมเด็กเยาวชนหรือไม่ไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีหมอจากกระทรวงมายืนยันความดีของกัญชาแต่ไม่พูดถึงข้อเสียที่มีมากเช่นกัน โปรโมทสุดฤทธิ์กับนโยบายกัญชาเพื่อชาติ คุณชูวิทย์บอกถ้าดีนักก็ช่วยบอกให้หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ออกมาพีกันหน่อยให้เหรียญมันมีสองด้านไม่ใช่มีด้านเดียวเพียงแค่ไปเอาใจพรรคการเมืองแต่ทำเยาวชนติดกัญชางอมแงมคงได้ท่องสัพเพสัตตาให้นายอนุทินฟังกันทุกวัน นี่ฮะจากโพสต์ของคุณชูวิทย์ โพสต์ของคุณชูวิทย์ออกมาอย่างนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับกล่าวถึงกรณีที่นายชูวิทย์เตรียมบุกกระทรวงสาธารณสุขและโจมตีเรื่องกัญชาบอกว่าทุกคนเนี่ยนะครับมีสิทธิ์เรียกร้องร้องเรียนตามช่องทางของกฎหมายในฐานะประชาชนยอมรับว่าเบื้องหลังการแฉนั้นมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นการกล่าวให้ร้ายหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างซึ่งไม่ได้ทำให้คะแนนเสียงภูมิใจไทยลดลง และทราบแล้วด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรก คุณอนุทินกล่าวต่อครับว่าไม่ให้ราคานายชูวิทย์ที่พูดว่าจะสกัดไม่ให้ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายชูวิทย์โทรศัพท์มาว่าจะนัดทานข้าวแต่ก็มามีเหตุการณ์นี้เสียก่อน ซึ่งก็ไม่ควรโทรไปแล้ว ส่วนตัวกับนายชูวิทย์รู้จักกันมาก็หลายปีให้กำลังใจกันและกันเคยคิดจะทำงานการเมืองในพื้นที่กทมร่วมกัน แต่ตอนนี้ได้นายพุทธิพงศ์ปุณกันมานำทีมกทม ก็เลยคาดการณ์ว่า น่าจะโกรธด้วยสาเหตุนี้